สวัสดีวันแรกของวันทำงานค่ะ สุดหล่อสุดหล่อ วันนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันอังคาร ลุงจะเอาป้าไปตรวจโควิด เวลาเที่ยงตรง ถ้าป้าถ่ายวิดีโอได้ป้าก็จะเก็บภาพมาให้ดู แต่ถ้าไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้ววันพุธ วันพุธไปไหนนะ เข้าริเวอร์ไซด์ทำอะไรนะ
ตรวจร่างกาย
วันพุธหาหมอตรวจร่างกาย วันพฤหัสบิน ป้าคิดว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อย คือวันอังคารเนี่ยไปตรวจโควิด วันพุธรู้ผล วันพฤหัสบินก็อยู่ในช่วงเวลา 72 ชั่วโมง
เป็นหนึ่งวัน
เป็นหนึ่งวัน <laughs> กวนจังเลย กวนจริง เดินไปเอาเมลให้ป้า Okie dokie ถึงที่ทำงาน ดูเจ้าแม่กะรอเลยนะ ฮะ วันนี้ยายไม่มารอ โอเคสะใภ้มาพอดี วันนี้จะฝึกงานให้ลูกสะใภ้มาทำแทนป้า1 เดือนค่ะ มาละ <laughs> วันนี้ฝึกลูกสะใภ้ไปเกือบ3 ชั่วโมง เพราะว่ามันก็มีอะไรที่จะต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างค่ะ แต่ว่าลูกสะใภ้ทำได้หมด เพราะว่าเขาเคยเรียนที่จะเป็นพยาบาลเสร็จแล้วมาเปลี่ยนใจกลางคันมาเป็นครู เดินหนีเลย เราเดินตามเขาก็เดินหนี เดี๋ยวทำไมมันมีน้อยจังเนอะปีนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย ป้ามาอยู่นี่ปีแรก โอ้โห ลูกดกมากเลย เพราะว่าไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ เนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ต้องขุดดูบ้างละมะม่วงเป็นช่อเป็นดอกแล้วค่ะ อันนี้ต้นเล็กนะ ปีนี้ต้นนี้มองไม่เห็นเลย โอ้กำลังออกมาแล้วเหมือนกันค่ะ มีเพี้ยเกาะแล้วด้วย ป้าก็ไม่มีโอกาสที่จะมาดูนะ เพราะว่ากลับไปเมืองไทย ใครอยู่ก็ต้องดูแลไป ถ้าไม่ดูแลก็อดกิน มะนาวเห็นไหมคะ พอแตกมาใหม่ก็เป็นดอกเลย จะเยอะแบบปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ต้นมะม่วงต้นนี้รู้เลยว่าปีนี้ออกเต็มต้นแน่เลยค่ะ เต็มต้นแน่เลยเพราะว่าทุกยอดนะเขาแตกออกมาเป็นดอกหมดเลย เป็นช่อนี่อันนี้เป็นช่อมะม่วงแล้ว อันนี้ออกมาเป็นช่อมะม่วงแล้ว ถ้าไม่มีใครรดน้ำนะ มันก็ต้องร่วงแบบเดิม ทับทิมก็แตกออกมาแล้วนะคะใบ เมื่อปีที่แล้วมีแค่3ลูกเอง น่าเกลียดมากเลย ต้นเบ้อเร่อเลยแต่ออกแค่3ลูก แต่ว่าต้นผลมะเดื่อเนี่ยเขาจะออกให้เยอะทุกปีเลยนะคะ จะออกมาเยอะทุกปีเลยหญ้าขึ้นเขียวเลย คนสวนไม่อยู่แล้ว คนสวนออกไปแล้ว เจ้านายให้ออก เพราะว่าจะเอาคนใหม่เข้ามาทำค่ะ ตอนนี้ก็รกเลยแหละ ไม่มีใครทำตอนนี้ใกล้เวลามื้อเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงเอ่ย ตอนนี้ประมาณ 4:30แล้ว เพราะว่าเมกะกินอาหารมื้อเย็นเรียบร้อยแล้ว ป้าจะให้เมกะกินอาหารตอน 4:30ค่ะ อ่ะ ไปเข้าไป ต่อไปก็เป็นอาหารของคนมั่งแหละ มื้อเย็นกินอะไร <laughs> ก็ต้องเป็นไก่ทอด ปีกไก่ทอดค่ะ มื้อเย็น ป้าตั้งเวลาไว้ในเตาอบ7นาทีค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้ว ปีกไก่ซื้อมานะคะ ไก่ค่ะไก่กินกันจนหน้าเป็นไก่เนาะ นี่แหละค่ะ จานจุ๋มจิ๋ม2จานนะคนละจานค่ะ เพราะว่ายายเพิ่งกิน snack ไปเมื่อตอน 3:30นี่เอง มื้อเย็นก็คงกินไม่เยอะค่ะ กินกันง่ายไหมคะ สองคนยายกับป้า โอเค go ahead have a seat. Oops. <laughs> อันนี้ก็คือกล้วยของเจ้าเมกะน้ำของป้าแล้ว เดี๋ยวยายก็จะกินยากับอันนี้ค่ะ มาเมกะ เร็วเร็วเร็ว ไป เร็ว ออกมา เร็ว ไปฉี่ เอ๊ะ ทำไมวันนี้เขาไม่ยอมเดินไม่รู้ ดมอะไร จมูกยื่นเลย มีอะไร ดมอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรเลย ไหมคะ ไอหมาตัวนี้นี่ ดมอะไรเขาน่ะ ต้องได้กลิ่นอะไรแหงเลย ไม่ยอมไปทำธุระ เดี๋ยวคืนนี้ต้องปลุกป้าตื่นแต่เช้าแน่เลย ไม่ไปก็ไม่ไปเอา แตกแค่ เอายาให้ยายก่อน แม่กะฮะ ดูหน้าสิ ทำไมวันนี้ไม่ยอมไปทำธุระเรา ถึงเวลาเข้าห้องป้าละ โอเค กล้วยกับน้ำ ห้องป้าก็จะมืดแบบนี้นะ ไปได้ ไป bed go bed jump.